พิธีบรรจุอัฐิธาตุของหลวงพ่อปอสัจจญาโณและหลวงพ่อสนั่นค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางวัดเขารั่นทมได้จัดพิธีเจริญพุทธมนต์บำเพ็ญกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายมรณภาพครบรอบ หก ปี พระครูอดุลเขมกิจอดีตเจ้าอาวาสวัด โดยพระเมธีคุณากรเจ้าคณะอำเภอเมืองประจวบ เจ้าอาวาสวัดก่อนหลัก เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และพระสมณศักดิ์ สิบเก้า รูป ร่วมเจริญพระพุทธมนต์ทอดผ้าบังสกุล ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พร้อมถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์จำนวน สามสิบเก้า รูป ได้รับเกียรติจากนายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พร้อมด้วยนายชีพสุขศรีรองประธานสภาเทศบาล ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี ผู้ช่วยนายกเทศมนตรีร่วมพิธี ก่อนทำพิธีบรรจุอัฐิธาตุหลวงพ่อปอสัจจญาโณและพระบูรพาจารย์พระครูอดุลเขมกิจ มีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากที่มารอร่วมประกอบพิธี และร่วมขบวนอัญเชิญเพื่อบรรจุอัฐิธาตุขึ้นอย่างเจดีย์สถานที่ทางวัดจัดสร้างไว้ พระครูอดุลเขมกิจอดีตเจ้าอาวาสวัดเขาลั่นทม เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และเป็นพระนักพัฒนา มีจิตเมตตาสูงและยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวใจให้กับชาวบ้าน ปกครองวัดด้วยความวิริยะอุตสาหะ อุทิศให้กับพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง จนกระทั่งวัดเขาลั่นทมมีความเจริญรุ่งเรืองสืบมาจนถึงปัจจุบัน